สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 68 นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับวันนี้ผมมีสายสะพาย 3 เส้นนะครับ ที่ผมสะสมไว้มา ขายนะครับ อาจจะเริ่มแรกจากเส้นนี้ก่อนนะครับ เส้นนี้เป็นรุ่นเก่านะครับมันจะมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ด้วยนะครับลายนี้จะหายากมากแล้วนะครับมันเป็นลายแบบปั๊มนูนขึ้นมา P&P Music นะครับไม่แพงแล้วก็ดีด้วยครับ หูยังสภาพดีอยู่เลยนะครับหูคล้องนะครับยังไม่บานไม่เบอะอะไรนะครับ เยี่ยมเลยครับ เป็นหนังแล้วก็ มันออกสีเขาเรียกอะไรดีอ่ะลองดูเองเลยครับ ด้านข้างในเหมือนกับสีคล้ายๆเปลือกมงคุดนะครับ แล้วก็เป็นลายนูนนะครับสีดำ สายสะพายเส้นยาวนะครับ งานเย็บก็เป็นงานเย็บด้านข้างอย่างนี้ทนมากนะครับ สังเกตงานรุ่นเก่าจะดีกว่างานรุ่นใหม่ๆนะ ตัวสายที่เป็น เพิ่มระยะความยาวนะครับก็เป็นลายถักด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เป็นลายถักด้วยปกติมันจะเป็นแบบแค่เป็นสายธรรมดาไม่เป็นลายถักเหมือนกับลายหนัง อันนี้เป็นลายถักหมดเลยครับแล้วก็หูคล้องสภาพดีหมดนะครับ ไม่เคยใช้งานนะครับก็แบบว่าห้อยเอาไว้บนที่ห้อยสายสะพายเฉยๆนะครับ ซื้อมาเก็บไว้เฉยๆ เดี๋ยวผมจะ ด้านหลังเป็นหนังครับ นะครับ เส้นไม่บางไม่หนานะครับกำลังดีนะครับ คลิปนี้จะเป็นสายเส้นนี้นะครับเดี๋ยวเลื่อนให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามเห็นไหมครับ เจ้าตัวที่เพิ่มขนาดความระยะสั้นยาวเนี่ยก็ยังเป็นตัวลายปั๊มนูนแบบ ลงดำแบบนี้ด้วยนะครับสภาพดีหมดเลยครับ ก็คือสภาพมือหนึ่งเอาห้อยแขวนไว้ข้างบน เฉยๆนะครับผมจะมีที่ห้อยสายสะพายนะครับ ไม่ได้เคยออกมาใช้งานครับ นี่ครับ เวลาห้อยกับกีตาร์ก็สวยงามครับเนี่ยครับ เอาโคมไฟส่องให้เห็นชัดนะครับเนี่ยเวลาห้อยกับกีตาร์ก็สวยครับ นะครับหูคล้องอันนี้ไม่เคยใช้งานหรอกครับแต่ว่าผมคล้องไว้กับ เขาเรียกอะไรที่แขวนสายสะพายครับด้านบนจะมีที่แขวนสายสะพายอยู่นะครับก็ คล้องไว้ครับ ชมราคาที่หน้า Facebook ได้เลยนะครับสวยมาก
รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ